เรื่องราวอะไรกันพูด
รีบขึ้นมาก่อนค่ะอย่าเพิ่งพูดค่ะ
โอ้โห
เรื่องเด็ดแม่
เรื่องนี้ ลากมาเลยอ่ะ
ฉันอกหักอ่ะ
จริงเหรอ คนไหน
ก็คือ
คนไหน
เติมอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอา
เออ
สายเติมมาก
เพราะ คนอื่นเขาอาจจะกรีดอะไรแต่เรากรีดตาค่ะ อกหักก็ต้องกรีดกรีดกรีดตา
แล้วคนอื่นเขากินอะไร
กรีดยางอยู่ใต้ปลอดภัย
อีปิ๊กโทรมา ฮัลโหล แบบนึงได้ยินปะ
ฮัลโหลเปเปอร์ทำอะไรอยู่คะ
จะตัดต่อคลิปมีอะไรอ่ะ
อย่าพึ่งค่ะ ตอนนี้มีเรื่องด่วนค่ะ เอส โอ เอส เท่านั้น
เอส โอ เอส เรื่องอะไร
ไม่บอกค่ะ ขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ อีกห้าทีจะไปรับหน้าบ้านนะคะ คุณพี่แต่งตัวแล้วลงมาด่วนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูอาบน้ำแล้วนะ
แค่นี้
เอ้า อะไรวะ ทุกคนคือปกติปีมันไม่ค่อยเป็นแบบนี้เลยนะอยู่ดีๆก็โทรมาทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เรื่องอะไรวะ เอส โอ เอส ว่ามันต้องหลอกไปไหนแน่ๆเลยจะตัดต่อเนี่ยยังไม่เสร็จเลยดูงานทุกคนงานค้างไว้อยู่เลยเนี่ย ผมเรียบมาก <laughs> ผมเรียบมากดู เดี๋ยวจะ ลงไปหาเพื่อนแหละเพื่อนกำลังจะมานะทุกคนคือยังไม่รู้เลยว่ามันให้ไปทำอะไรกันตอนเนี้ยคือเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยว่าที่มันชวนเนี่ยคือมัน เอส โอ เอส คือเรื่องจริงหรือว่ามันแกล้งเพราะว่าอีพวกเนี้ยมันชอบชอบปั่นอะแต่ไม่รู้ว่านี่อาจจะเรื่องจริงก็ได้คือไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะจริงหรือหลอกอะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะมันเรื่องราวกันอะไรกันพูด
รีบขึ้นมาค่ะอย่าเพิ่งพูดรีบขึ้นมาก่อนค่ะ
เอา อะไรวะ
เอาใหม่ได้ปะ
เรื่องราวอะไรกันพูด
รีบขึ้นมาก่อนค่ะอย่าเพิ่งพูดค่ะ
โอ้โห
เรื่องเด็ดแม่
เรื่องนี้ เรื่องอะไรอะอยากรู้แล้วเนี่ย
ไปที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเล่าทุกอย่างให้ฟังให้หมด
เล่าตอนนี้เลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอถึงจุด
No
ทำไมอะ
หมายปลายทางก่อน
เป็นเรื่องด่วนเป็นเรื่องด่วนที่ยังไม่ด่วนตอนนี้
ค่อนข้างที่จะ important มาก
Yes
อ่า
เราไปไกลไหมอ่ะโอ้ไม่ใช่แบบว่าชวนไปนู่นนะพัทยานู่นนี่นั่นนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
โอ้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 ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
คืออะไรอ่ะ
บางแสน
ขอหัว ขอหัวข้อได้ไหมอ่ะหัวข้อว่า
มันพูดยากอ่ะ
ขอหัวข้อสามคำอ่ะ
มันพูดยากอ่ะเปเปอร์เนี่ยมันพูดยาก อ่าเออเราไปด้วยกันก่อนละกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ๋อ
แต่แม่ก็เหล่าให้หมดเกลี้ยง
ว่าไปอยากกินเหล้าเหมือนกัน
เหลาอะไรอ่ะ
ออกเดินทางแล้วนะทุกคน
ว้าย
ตื่นเต้นมาก
น่าเกลือ
อุ๊ยเซ็นเซอร์ปิดเอามือปิดมันเซ็นแรงเกิน ไม่คือจะไม่บอกจริงหรอว่าจะพาไปไหน มีเรื่องอะไรพูด ไม่เอา ยังไม่อยากบอกตอนนี้
ไม่ใช่ดีเลยไปวะ
คือกล้องวางไปนานแล้วอ่ะคือมึงจะมาแบบ
ไม่คืออันนี้กูไม่รู้มันถ่ายแล้วหรอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยบอก
ไม่คือคือกล้องอะไปประมาณสิบวิแล้วอีนี่มันซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยบอกได้ไหม
โอ้โห
เราปีก็มีอะไรจะพูดไหม
เดี๋ยว
เนี่ยนะที่
เดี๋ยว
นี่นะที่บอกว่า เอส โอ เอส แต่ชุดแอบแรงอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยค่ะ
โอ้ กลัวโดนแบน
กูโดนแบนไปตั้งกี่อันแล้วอะ นอยทำไมวี่เราได้มันกูโดนแบนอะ
แต่มันใกล้บ้านนี่นะที่ทำงานเธอ
กูกูมาสั่นว่ามึงเข้างานแปดโมงครึ่งกูไปถึงเกือบเก้าโมงทุกวัน
ไม่ว่าหรอ
ไม่ว่าแต่ว่าหักเงิน หักเงิน นาทีละบาท
โอ้โห
แล้วก็ไปกันทุกวันแต่ว่าหักตอนโบนัสสิ้นปีให้ทายว่าโบนัสกูจะได้กี่ร้อย
อ๋อเป็นโบนัสหักโบนัสแบบ
เขาเริ่มเข้มงวดแล้วเหรอ
ไม่เขาเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วเขาเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว
ไม่ก็เป็นกฎไง แต่ถามว่าวี่กลัวกฎไหม
แต่เขาไม่ว่าไงคือขอให้กูไปสิบโมงเขาก็ไม่ว่า
ขับรถแบบเบี้ยวอยู่
แต่ตาเอียงมี
ระวังฝั่ง
เบี้ยวโยกอ่ะ คือขอให้เป็นแค่
ออกนอกเส้นทางแล้วโอ้โหรถติดสนั่นเลยอะ
คือขอให้ให้โยกแค่เอวก็พอได้ป่ะพี่
อุ้ยวี่ชิดด้านนี้ไปปะ ระวัง
ดูเหมือนต้องวี่อาจจะต้องเอาหน้ายื่นออกไปหน้ากระจกเนาะ
ใช่ ใช่มือถ้ากูไม่ใส่แว่นกูต้องทำแบบนี้จริงๆนะ
แล้วทำไมไม่เอาแว่นมา
กูลืม
ใช่ไหมล่ะเราบอกแล้วว่าอย่าเร่งรัดเกิน
แถวสวนสยามเหรอ เดี๋ยวดู
ใช่ก็จะไปสยามกันเนาะ
เฮ้ยมันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ช่วยช่วยส่งไปให้นางหน่อยลูก
เติมไฮไลท์นะ
ไม่ใช่ไฮไลท์ด้วย อันนี้คือ
แล้วจมูกมันก็พุ่งพุ่งทรงใบเฟิร์นเลยนั่นเนี่ย
ใช่ ใคร เจอให้ราคา อุ๊ย
โอ๊ย
ของใกล้เกินคุณพี่ อุ้ยมันเจอนั่นป้าฝนอ่ะ
อ่ะถึงแล้วเหรอ สรุปมาพาไปทำอะไรกันเนี่ย
พามากินข้าวเย็นไงพามาดินเนอร์
แมคโดนัลด์
ใช่วันนี้เราจะมากินแมคโดนัลด์กันดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กินข้าวคนเดียวไม่ได้เลย
อันนี้คือเรื่องที่จะชวนมา
ไม่ไม่รู้หรอกเอางี้มากินก่อนได้ไหม
เอาไปกินก่อนได้ได้ยังไงปิ๊ก
ไปไปไปเถอะ ไหนล่ะ
ข้าวแถวนี้เลยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาเก้ากูเอาเก้าสิบเก้าบาท
เก้าเก้าบาท
เออ
ต้องโหลดแอปหรอเดี๋ยว
เก้าเก้าบาทก็สั่งมาคนละเซตจะได้ดูเยอะๆเดี๋ยววิจะถ่ายรูปลง story
มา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 ขอสรุปเลยก็คือที่เรียกมาวันนี้ เอส โอ เอส คือเรื่อง
คือแบบว่า
เออ อะไรอยากรู้อ่ะ คือปกติไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยไงแล้วไปอยู่ดีก็บอก เอส โอ เอส แล้วก็ลากมาเลยอ่ะ
ฉันอกหักอ่ะ
จริงเหรอ คนไหน คนไหน
ก็คือฉันน่ะ คุยกับเขามาสักพักนึงแล้ว
แล้ว จริงไหมเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงมันเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่แล้วเรื่องจริงนะ
สอง
ว่ามันแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราอายุห่างกัน
ดาราต่อดาราเขาตอบแบบจริงๆอ่ะ
เจ็ดปี
เขาอายุห่างกันเจ็ดปีนะ
เขาอายุสิบเจ็ดอ่ะ
โอ้โห ไม่ใช่เพื่อนเราอายุมากน้อยกว่านะ
ไม่ใช่เพื่อนเราอายุน้อยกว่านะ
มันก็ไปกันไม่ได้เนี่ยมันจะร้องไห้จริงแล้วเนี่ย
เติมดีกว่าไหมคะ
แล้วปีละปีมีเรื่องอะไรไหมหรือว่าที่เรียกมาก็เพราะเรื่องอีวีคนเดียว
เรื่องคนนี้คนเดียวพอปิ๊กก็ไม่ได้มีเรื่องอะไร
ไม่รู้ก็มันคือมันมันรักกันไปแล้ว
ออกมารักกันไปแล
มันรักกันไปแล้วว่ามันก็คุยกับแบบจะเดือนหนึ่งแล้วว่า
้ว
หรอ
ก็เลยต้องเรียกเปเปอร์เพื่อมาแบบว่าปลอบใจ
คือตั้งแต่อยู่ปิงไม่หยุดเติมเลยอะ ไปสั่งแมคโดนัลด์กันไหมล่ะ
ปิ๊กอะไม่สนใจเลยคือปิ๊กอะ
เออเราลากมาก็ไม่เห็นจะมีเรียกอะไรเลย
คือบอกว่าบอกว่าอกหักอกหักแต่ปิ๊กมาเติมอย่างเดียวเลยอะ
เอา
เออ
สายเติมมาก
เพราะ คนอื่นเขาอาจจะกรีดอะไรแต่เรากรีดตาค่ะ โอ้ค่ะก็ต้องกรีดกรีดตา
แล้วคนอื่นเขากินอะไร
กรีดยางอยู่ใต้หัวใจ
สั่งไงอะทำไม่เป็น
Yes คน มันมันมันเปลี่ยนใหม่ปะ
ไม่คือต้องเลือกในนี้ก่อนปะ
อีปิ๊กมันทำอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
นี่สัส
นี่อ๋อ
not today
อุ้ยคือชำนาญอ่ะ
not today
ไม่มันเปลี่ยนใหม่เพราะตอนตอนที่กูมามันมันไม่เป็นอย่างนี้ไง
complete order
อุ้ย
เอาภาษาอังกฤษนะ eat in and yeah
โอ้ you very อุ้ย
spicy original
ไอซี่เรากัน
okay and continue
อุ้ยเก่ง อ่ะ
add to order order มึงคิดสัญญาอะไรนะ
นางไม่เรียก
เสร็จยัง
ใช่แล้วโอนแล้ว
ดูดิเปเปอร์กับเราแต่งตัวเหมือนกันเวอร์
เหมือนแฟนกันเลย
แต่งตัวเหมือนจะไปไหนกันเลยเราอ่ะ
เปเปอร์ใส่ลิเวอร์พูลเลยนะ
แต่ไอขึ้นฟ้าแล้วนะกระจก <laughs> ข้างนอกอ่ะข้างนอกขึ้นฟ้าแล้วนะผมจะหยุ่งปะ
เขาชอบกินซอส แบบนี้ฮะ
ว้าวของปีคืออะไรอ่ะ
นี่แหละแค่นี้แหละ
น่าอีทมากอ่ะ
ขอยืมของเปเปอร์ด้วย
อะไรนะ
ไก่อะไรอย่างเงี้ย
เอามาวางใกล้ๆกันเดี๋ยวกูถ่ายเองขอถ่าย
ลงเดี๋ยวไม่ได้เลย อ๋อ
เดี๋ยว ไม่ซอสไม่เอาซอสไม่เอาฝรั่งเขาไม่กินซอสกัน
ใส่ฝอกันมากอ่ะ
สายของกินซอสกันคุณแม่มือถือแบบนี้ได้ป่ะถือ
สีสวยมาก
เทคนิคการถ่ายรูปก็คือทำงี้
ถือแบบนี้ได้ป่ะถือแบบนี้ได้ป่ะแบบเนี้ย
สีสวยอ่ะ
ถือแบบเนี้ย
เออ
โอ้โห
แต่ก็
ได้ป่ะ
อ่า yeah อ่ามองนะคะ ผมข้างหน้าค่ะ ข้างบน
แท็กหน่อย
อันนี้ได้ละ
S A S A S A เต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 
มือบีพีมัน
ทุกคนมีข่าวอะไรจะบอกคือถ่าย slow-mo ไปเกือบหมด ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะทุกคนสนุกมาก